คือหมออ๋องคุณปฏิพัฒน์สันติพาดาเนี่ยถือว่านอกจากเป็นรองประธานสภาในวันนี้แล้วเนี่ยก็เป็นอดีตกรรมการบริหารพรรคก้าวไกล
อืม
ในชุดที่ถูกดำเนินคดีอยู่เนี่ยนะคะดังนั้นก็จะเป็นวันชี้ชะตาหมออ๋องเช่นกันว่าจะถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองหรือเปล่า
อืม ใช่ ใช่
นะซึ่งก็มายืนยันนะคะว่ามีกำลังใจดีมากนะคะแต่สิ่งที่กังวลเนี่ยคือสถาบันนิติบัญญัติที่ประชาชนเห็นว่าถ้าอำนาจล้นเกินของสถาบันอื่นมาทำให้สถาบันนิติบัญญัตินะคะไม่ว่าจะเป็นการเสนอกฎหมายของสภาผู้แทนสภาสูงรวมถึงองค์กรอิสระที่เกี่ยวข้องกับความเข้มแข็งของฝ่ายค้านก็กังวลว่าจะไม่สง่างามนัก
อืม
และขึ้นอยู่กับบรรทัดฐานในอนาคตด้วยโอเคเขาหมายความว่าประเด็นที่นำมาสู่การร้องเรียนครั้งนี้มันคือการเสนอกฎหมายในสภานิติบัญญัติการที่องค์กรอิสระต้องมาวินิจฉัยในเรื่องนี้มันก็อาจจะมีประเด็นเรื่องของอำนาจของสภานิติบัญญัติเช่นกันค่ะ
อือฮึ อืมอืมค่ะ ส่วนบางคนที่เขามองกันเรื่องของมารยาทใช่ไหมคะ
ค่ะ
มันก็ คุณหมออ๋องก็บอกว่า
มารยาททางการทูตใช่ไหมคะ
ใช่ตนก็คิดว่าก็มันก็วิจารณ์กันได้อะเนาะ
ค่ะ
ทีนี้ คุณหมออ๋องบอกว่าเมื่อวานนี้ก็มีรองโฆษกรัฐบาลได้มีการแพร่ข่าวในเว็บไซต์ นะคะซึ่งตนเองก็ไม่แน่ใจว่านั้นเนี่ยเรียกว่าไร้
ค่ะ
มารยาทหรือเปล่านะคะผมคิดว่าวันนี้ก็พูดกันตรงๆดีกว่าว่าถ้าเราปล่อยให้บ้านเมืองเป็นอย่างนี้เราจะได้รับการยอมรับจากทั้งในประเทศต่างประเทศอย่างไรแน่นอนจะบอกว่าเราไม่แคร์ก็ได้
ค่ะ
ว่าต่างประเทศเขาคิดอย่างไรแต่สำหรับผมแล้วในฐานะที่เป็นตัวแทนของสภาในหลายเวทีในโลกนี้ก็ต้องยอมรับว่าความพยายามที่เราจะมีตัวตนในโลกใบนี้มันสอดคล้องกับ ความเป็นประชาธิปไตย คือหมออ๋องกำลังจะบอกว่าถ้าเราคิดว่าเราจะได้รับการยอมรับ ในเวทีโลกอ่ะ
ค่ะ
ความเป็นประชาธิปไตยของเราต้องชัดเจนไง ใช่ความหมายอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีความเป็นประชาธิปไตย มันก็จะส่งผลต่อคำว่าศักดิ์ศรีของสภาส่งผลต่อตัวแทนของรัฐบาลส่งผลต่อการเจรจาการค้าอีกหลายมิติเลยนะคะนี่แหละก็เป็นความเห็นของคุณหมอ
ค่ะ
ที่จะพูดใน วันสุดท้ายก่อนที่จะรู้ว่าตัวเองจะมีชะตาเป็นอย่างไร
ก่อนชี้ชะตานะคะ